พี่น้องจ้า ยายแก้วเอาเห็ดมาตากแห้งแนวนี้เด้อจ้าเด้อ ตากแนวนี้จ้ะ อันนี้เพิ่นเริ่มแห้ง อันนี้เพิ่นแห้งแล้วจ้ะ พอแห้งแล้วเพิ่นก็สิกรอบหอมหอมพี่น้อง แต่ว่ายายแก้วบ่รับประกันเด้อว่าตากแห้งออกไปแล้วมันสิแซ่บคือเห็ดสดๆ บ่ ยายแก้วบ่มั่นใจ บ่รับประกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่ายายแก้วสิเอาไปแจกทางเมืองไทยจ้า ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อยายแก้วไว้เด้อจ้าเด้อ จั่งซี้แหละจ้า ยายแก้วตากไว้แนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปาด พี่น้องดอกนี่ ปาด ว้าย ดอกนี้ก็งามคักพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปาด เนี่ยพี่น้อง หลายหลาย เต็มเลย
ไปทางไหนเดี๋ยวนี้
พี่นะ เบิ่งบักหลายหนึ่งพี่น้อง ปาด พี่น้อง โอ้ย นึกว่าแม่นเห็ดขิง บ่แม่นจ้อย ดอกนี้ก็ลอกกิน ก็ลอกกิน ก็ลอกกินเพิ่น ปาด นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด งามคักพี่น้อง ดอกนี้ก็มาเก็บกับหมู่ด้วยพี่น้อง งาบคอกันในป่า นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามงาม ตาฮักอยู่จ้า เตาะเอาะ ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดจุโมะอยู่นี่พี่น้อง ดอกนี้เอาได้บ่น้อ เอาขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนั้นทรงเฒ่าแล้วล่ะ บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้เอาได้บ่น้อ เอาขามันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเอาอันนี้เพิ่นออก งามอยู่จ้ะ ใส่ได้อยู่ เอาขาเพิ่นจ้ะ ขาลายหมวกส้มพี่น้องงามงาม ดอกหนึ่งจ้า ใส่ได้อยู่เด้พี่น้อง แข็งปึก ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่แหม ดอกนี่ก็เถอเลยอยู่พี่น้อง งามบ่ ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่แหม โอ้ย เอาได้บ่น้อพี่น้อง มึงเนี่ย แต่ว่าขาเพิ่นแน่น เอาแต่ขามันเนาะพี่น้องเนาะ ฮอยเขาเจ้าเอาละพี่น้อง เขาเจ้ามาก่อนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่แม่เอ้ย ใหญ่อยู่เด้พี่น้อง เอาได้บ่น้อ โอ้ย เอาแต่ขามันพี่น้อง เอาขามันไปทอดตากแดด ขายังแข็งอยู่พี่น้อง เอาได้อยู่จากขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น ดอกบักใหญ่หนึ่ง เห็ดเติงเคิงเฒ่าแล้วพี่น้อง ป่านี่ก็บ่ค่อยเข้ามาหรอกพี่น้อง มันหก พุ้นนะ ป่ามันหก มันอยู่ไกลนำพี่น้อง ก็สิเอาขาเพิ่นไปทอด ซุปแป้งทอดแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง หรือว่าข้อยสิเอาไปตากแดดเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าตัดต้นไม้พี่น้อง ป่านี่ ป่าก็บ่หกดอกพี่น้อง โล่งๆ อยู่เห็นบ่
ยายแก้วจะบ่ใส่ถุงมือบ่
หมู่ข่อยเอิ้นอีกแล้วพี่น้อง กำลังสิเริ่มต้นหาอีกรอบที่สอง ดอกนี้เอาได้บ่น้อ เอาได้อยู่พี่น้อง เอาไปตากแดดเนาะ นอนเขตเดดขาดลาดอยู่พี่น้อง มันเฒ่า เฒ่า เฒ่า เพิ่นออกนำข้างทางนี่พี่น้อง เพิ่นออกข้างทางนะ บ่มีคนมาเก็บ เพิ่นก็เลยเฒ่า เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ ดอกนี้เอาได้บ่น้อ โอ้ย เอาบ่ได้เลยพี่น้อง เพิ่นนิ่มแล้วจ้ะ โอ้ย แต่ขาบ่มีหนอนแหม แต่ข่อยบ่เอาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปาด พี่น้อง ข้อยเจออีกแล้วดอกหนึ่ง ปาด ดอกนี้แหมพี่น้อง จะเบิ่งมือข่อย สิเอาได้บ่ล่ะพี่น้อง ปาด ปื๊ด พี่น้อง สมัยใหญ่คักแท้เบิ่งเนี่ย ปาด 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 นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้อีกดอกหนึ่ง ปาด ป๊าด พี่น้อง โอ้ย มาดอกใหญ่แท้เบิ่งแหน่ ปื๊ด ข้อยสิเอาแต่ขามันพี่น้อง ข้อยสิเอาขามันไปตากแดด ขาแน่นเป๊กเลยเบิ่งแหน่ แต่อันนี้ข้อยบ่เอาดอก ข้อยสิเอาอันเพิ่นออก ป๊าด พี่น้อง เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ ข้อยเอาขามันเด้อพี่น้อง ข้อยสิเอาขาเพิ่นไปตากแห้ง โอ้ย ดอกงามอยู่จ้า ป๊าด พี่น้องดอกนี่ นี่ งามจ้ะ งาม งามคือคนเก็บบ่พี่น้อง
คนเก็บ
เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง
ยายแก้ว
เห็ดผึ้งเลือด ดอกนี้เอาได้บ่น้อพี่น้อง โอ้ย เอาบ่ได้แล้ว เพิ่นเน่าแล้วจ้า ปื๊ด เห็ดผึ้งเลือด อุ้ย เอาได้บ่นี่ ป๊าด เอาบ่ได้แล้วจ้า เอาไว้เพิ่นเนี่ย ให้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะพี่น้องเนาะ ดอกใหญ่ใหญ่แหม ป๊าด พี่น้องดอกนี่แหม ป่านี่มีแต่เห็ดเฒ่าแหมพี่น้องเบิ่งแหน่ อุ้ย ไว้เพิ่นเป็นเชื้อนะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆแหมพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ ป๊าด พี่น้องอีกดอกหนึ่ง เอาได้บ่น้อ โอ้ย ข้อยเอาขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยเอาขาเพิ่นไปตากแดดจ้ะ โอ้ย ยุง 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 ได้แต่ขาจ้ะ ดอกนี้ก็เฒ่าพี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ย ขาแหม แต่ข้อยบ่เอาก็เอาขานี่ขาเดียวจ้ะ ฮะ เดี๋ยว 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 ป๊าด ขามันพี่น้อง เขาบ่ได้กดกล้อง ข้อยลืม งามคักพี่น้อง ขาหายก็ขานางงามจักรวาลนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ขาเห็ดดอกนี่แหม เอ้ย จะมางามหายแท้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดดอกนี่แหม โอ้ย เน่าเบิดละพี่น้องเอ้ย ป่านี่บ่ได้เข้ามาแหม เข้ามาทีหนึ่งก็เน่าเบิดแล้ว เอ้ย มีแต่เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง เฒ่าเบิดแล้ว อันนี้ก็เฒ่าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานทั้งนั้นเลย ป๊าด ดอกนี่พี่น้อง โอ้ย มีแต่เห็ดเฒ่าบ่ได้เข้ามาแม่พี่น้อง ปาด พี่น้องดอกนี่ เวิร์ด ปาด พี่น้อง งามคักเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี่ก็ได้ เอ้ย ปาด โอ้ย เห็ดอันนี้แหม เห็ดไข่มุกแหมพี่น้อง โอ้ย นี่เห็ดคิงดอกหนึ่ง เอาได้บ่น้อ โอ้ย เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเจอฝน ปาด พี่น้อง ดอกนี้ได้บ่ เอาบ่เอาดีวะ เอาไปตากแดดได้อยู่พี่น้อง ขาแน่นปึ๊ก แต่ว่าเพิ่นสิออกอันนี้จักหน่อยละ เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ห้อยก้นมาเอาพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง อุ้ย อันนี้เอาได้อยู่ เพิ่นบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ เอาได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี้เห็ดจุปุอยู่พี่น้อง เป็นตาฮักบ่ เป็นตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดจุปุอยู่จ้า โอ้ย ข้อยเป็นบ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็ดเฒ่าถิ่มพี่น้อง เอาได้บ่เนาะพี่น้อง เอาได้อยู่จ้า ดอกหนึ่ง เอาได้อยู่พี่น้อง ปาด พี่น้อง พุ้นอีกดอกหนึ่ง เฒ่าบ่น้อพี่น้อง โอ้ย เฒ่าถิ่มแล้วจ้า อันนี้เด้ โอ้ย อันนี้ก็เฒ่าถิ่มแล้ว อันนั้นก็ทรงสิเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เฒ่าพี่น้อง ข้อยเอาอยู่จ้ะ ข้อยเอาขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาขาเพิ่นไปทอดไปตากแดดจ้ะ เบิ่ง โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง ปาด พี่น้องเก็บเบิ่งแน่ ปื๊ด หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ปาด เฒ่าถิ่มเบิดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม ว้าย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เฒ่าถิ่มเบิดแล้วจ้ะ ปื๊ด พี่น้อง สามดอก เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้วจ้า อุ้ย โอ้ย สองดอกจนว่าล้มนะพี่น้อง เพิ่นล้มเองเด้อนี่ โอ้ย ขาแข็งอยู่ เนี่ยก็สิเอาขาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ สองดอกนี่ เอาขาเพิ่นไปตากแห้ง ขาเพิ่นยังแข็งแข็งอยู่พี่น้อง เอาแต่ขาเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เอาไปตากแดดจ้า เอาแต่ขาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นล้มเองจ้ะ เพิ่นเฒ่าแล้ว บ่แม่นเฒ่าดอก เพิ่นแก่จักหน่อย เฮาเอาแต่ขามันไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่คัก ข้อยบ่เอาจ้ะ พี่น้อง จะว่าข้อยเจอหยังนั่น ป๊าด ดอกนี่ก็ได้แม่ สมัยใหญ่คักใหญ่แน่แท้ล่ะพี่น้อง มันเอาได้บ่เลยพี่น้อง คือใหญ่แท้ โอ้ย เบิ่งมือข่อยแน่ ป๊าด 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 ขาแม่ พี่น้อง ข่อยเอาขาเพิ่นเด้อ ขาแม่ ขาบักใหญ่หนึ่ง ขายังแน่นอยู่พี่น้อง เอาขาเพิ่นไปตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมันปูกำลังงามพี่น้อง เบิ่งเนี่ย แต่ว่ายายแก้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเนี่ย กำลังงาม แต่ว่าบ่เก็บจ้ะ ป๊าด พี่น้องจะเบิ่งดอกนี่ ป๊าด นี่ลูกเพิ่น จะเบิ่งดอกนี่เนี่ยพี่น้อง คืองามแท้ เบิ่งเด้อพี่น้อง มันสิเอาได้บ่ ปื๊ด โอ้ย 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 ยุง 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 โอ้ย ยุง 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 ข้อยสิเอาแต่ขาเพิ่นเด้อพี่น้อง ข้อยสิเอาแต่ขาเพิ่นจ้า ป๊าด พี่น้อง ให้ข้อยปาดอีกแน่ เบิ่งเนี่ย จะเบิ่งแน่ดอกนี้พี่น้อง เพิ่นออกอยู่ข้างถนนนี่พี่น้อง โอ้ย คือมาใหญ่แท้ เบิ่งแน่ ป๊าด เจอเห็ดเฒ่าไหมพี่น้อง มีแต่เห็ดเฒ่าๆ แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ใหญ่ โอ้ย ยุง เบิ่งแน่พี่น้อง มาใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ป๊าด เอาได้บ่ล่ะนี่ สงสัยสิเอาได้แต่ขาเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี่ ใหญ่หาย อุ้ย ว่าเป็นกิโลหนึ่งพุ้นว่าดอกนี่พี่น้อง แอปเปิลป่าจ้ะ ไปเฮ็ดน้ำปลาหวานกินแซ่บแซ่บ
ดึงออกไหม เห็นไหมเนี่ย แอปเปิ้ล ผมที่ไปกินน้ำปลาหวานนั่นน่ะ ไป
มากับหมู่จ้า สองคน สองสาว มื้อนี้เพิ่นพากันหยุดก็เลยพากันมาเข้าป่าจ้า ได้เห็ดบักหลายหนึ่ง ใส่โซ่เห็ดเนี่ย เห็ดมันปูก็หลายพี่น้อง พากันหาบเมือเด้อพี่น้อง ใส่เป้เมือ เมื่อยแอแลเลย มากันอัน เกือบ 2 ชั่วโมงพี่น้อง ที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมปังนะพี่น้อง
ขนาดประทัดทิ้งในขนาดนั้นยังเขาบ่ได้
เบิ่งถนนพี่น้อง เละเละ